ปลูกเองหน่วยละ5 บาท นะวะ
ครับ มะนาวในสวนครับ
จะกิน
ลูกนี้ลูกที่สี่ครับ
กินแนวแปลกๆเอ้ย มันสะอาดปานนี้แหล้วคันนี้ โอ้ย ยานขนาดนี้นี่คมแท้นี่
มีดสองคมเนาะ ยาน
คมขนาดเลย จะมาคั้นอีกรอบนะครับ เราไม่กินดิบนะครับ เราจะทำสุกนะครับ เราจะคั้นจนกว่ามันจะสุกครับ
<laughs> โอ้ย พยาธิเจอมะนาวกับสักกระแตกกระแตก
รับประกันความอร่อย เลือดแต่น้ำคาว